สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ oneplus สวนดอกสิบนะคะ คอนโดใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ในห้องแล้วนะคะ ห้องนี้อยู่ชั้น สี่ ค่ะ ขนาดห้องอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ตารางเมตรนะคะ มาเริ่มที่ตรงนี้เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นมีโซฟาค่ะ เป็นเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ทั้งห้องค่ะ ยังเพราะว่าห้องนี้ยังไม่เคยปล่อยเช่ามาก่อนนะคะ ทีวีค่ะเป็นสมาร์ททีวีจอแบนค่ะ และมีตู้รองเท้า ตรงนี้เป็นประตูระบบ digital door lock ค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้ง มีเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งเครื่องเป็นของ Panasonic ค่ะ ห้องนอนค่ะเขาแบ่งแยกเป็นสัดส่วนแบบนี้นะคะ แยกห้องนอนห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องครัวค่ะ ห้องนอนจะเป็นเตียง king size ขนาด หก ฟุตค่ะ มาพร้อมกับนี่เป็น ตู้เสื้อผ้านะคะ มาพร้อมกับชุดเครื่องนอนให้เรียบร้อยค่ะ แอร์ในห้องนอนมีหนึ่งเครื่องนะคะ แล้วก็ที่ห้องนั่งเล่นหนึ่งเครื่องจะเป็นของชาร์ปค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโซนครัวค่ะ โซนครัวเนี่ยถ้าทำอาหารนะคะ ไม่ต้องกังวลว่ากลิ่นจะเข้าไปข้างในห้องนะคะ เพราะว่าเรามีกระจกปิดกั้นตรงนี้นะคะ จะมีทั้งฮูดูดควันเตาไฟฟ้านะคะ เหมาะสำหรับคนชอบทำครัวนะคะ เป็นใช้ของเตก้าค่ะ แล้วยังมีไมโครเวฟให้หนึ่งเครื่อง แล้วก็ตู้เย็นค่ะ เป็นตู้เย็นสองประตูค่ะ ห้องนี้เขามีนี่ด้วยราวตากผ้าค่ะ สามารถซักผ้าตรงนี้นะคะ มีเครื่องซักผ้าแล้วก็ราวตากผ้า และห้องนี้พิเศษก็คือเขาติดตะข่ายกันนกให้เรียบร้อยค่ะ ระเบียงนะคะจะเป็นวิวนอกค่ะ มองเห็นดอยสุเทพด้วยค่ะ ราคาเช่าห้องนี้นะคะ อยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทำเลคือใกล้โรงพยาบาลสวนดอกนะคะ ใกล้เมืองใกล้นิมมานใกล้มอชอด้วยค่ะ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนี้คือจ่ายประกัน สอง เดือนค่าเช่าล่วงหน้า หนึ่ง เดือนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเจนนี่มาได้ที่เบอร์โทรตาม contact ข้างล่างนี้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะสนใจบ้านหรือว่าคอนโดแห่งไหนเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้เจนนี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย